2นะคะ ครั้งที่1ของเราโทรุเฟิร์สประทะแม็กนัทดีกว่าค่ะ
เฮ้
นี่ฉันเกลียดคู่โทรุเฟิร์สกับการแบบกระซิบกระซาบอะไรกันก็ไม่รู้
โอ้ยกระหยิบตาด้วยกระซิบใส่กระหยิบตาด้วยเดี๋ยวเจอกัน
กระซิบ จริง เออ แต่เมื่อกี้
ครับอ่ะผมขอถามอีกหนึ่งคำถามแล้วผมตอบเลย
ได้
เป็นของมีคมใช่หรือไม่
มีส่วนที่มีคมนะคะ
อุ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วครับ
โทรุเฟิร์ส คุณมีสิทธิ์ตอบค่ะ
ขอตอบครับขอตอบว่ากรรไกรเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
กรรไกรนะคะ
ใช่ครับ
แม็กนัท ถ้าเขาตอบผิดคุณจะได้คะแนนแต่เราอยากรู้ว่าคุณจะตอบอะไรถ้าเป็นคุณ
แต่เราว่าเสียงมันคล้ายๆ ใช่มัน ได้
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ถ้าเป็นคุณคุณจะตอบอะไรแม็กนัท
แป๊บนึงนะครับ
ตอบว่าแม็กเย็บกระดาษครับ
แม็กเย็บกระดาษงั้นคำตอบของพวกคุณ
ไม่น่ามันหนักไป
คือความจริงนะมีแฟนคลับตอบถูกด้วยเว้ย และคำตอบคือ ไม้จิ้มฟันค่ะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้โหเป็นแบบที่นายคิดตอนแรกเลย
มีคมยังไงอ่ะคมยังไงอ่ะ
จริงเหรอ
มันก็มีส่วนที่คมนะเธอมันจิ้มมันบาดได้เลยนะ
ไม่แต่ว่าตอนแรกเรา
มันแหลมอ่ะมันแหลมมันไม่ได้คมดิมัน
โอ้โห
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
แหลมมันแหลมดิ
ขอเชื่อมหูฟังเลย